Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้านี่ครับ คุ้นกันบ้างหรือเปล่า shinkalion ครับ ตัวนี้เป็น Moderoid Black Shinkalion ครับ ไอ้เจ้า shinkalion เนี่ย ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะครับ ลองไปดูแผนกของเล่นเนาะฝั่งโทมี่ทาคาระที่เป็นรถไฟอ่ะนั่นแหละจะเจอพวกนี้เต็มเลย แต่อันนั้นจะเป็นลูกเล่น DX นะครับ คือสามารถแปลงร่างจากรถไฟเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์กลับมาเป็นรถไฟได้ แต่ตัวเนี้ยเป็นงาน action figure นะครับ ไม่ใช่สิ action plastic kit นะครับ คือ มันจะแปลงร่างเป็นรถไฟไม่ได้ แต่จุดขยับจะเยอะกว่า ดูหน้ากล่องสวยนะ ดำทองตัวเนี้ยในเรื่องรู้สึกจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวโกงเหมือนกันนะครับ แต่สวยอยู่นะครับ นี่ดู artwork ข้างหลัง มีลูกเล่นแยกร่างเอามาประกอบเป็นมังกรบินได้ด้วยนะครับ เฮ้ยสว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 ย ตอนแรกเนี่ย ผมก็ยังลังเลนะ ที่จะสั่งไอ้เจ้าตัวเนี้ย เพราะว่า ไม่เคยประกอบงานไม่เคยประกอบ เจ้าตัว shinkalion มาก่อนเนาะแต่ว่าพอดีมีเพื่อนแนะนำมาว่า เฮ้ย ตัวก่อนหน้านี้ ของงาน Good Smile เนี่ย เฮ้ย สวยมาก ก็เลยอ่ะ โอเค งั้นเอามาลองดู เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป unbox เจ้าเนี่ย แล้วดูข้างในกันดีกว่าครับว่า พลาสติกเขาจะเป็นยังไง จะสวยเหมือนหน้ากล่องไหม ไปดูกันเลยครับ พร้อมกันหรือยังครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเจ้า Black Shinkalion นี้กัน ว่าข้างในพลาสติกจะเป็นอย่างไรอ๋อ ไปแกะกันเลย โอ้ยแกะยากแกะเย็น เวลาแกะระวังนะครับ มันไม่มีกล่องข้างในนะฮะ แกะผิดนี่โบะออกมาหมดเลย อย่างแรกที่เราเจอก็คือคู่มือครับ artwork เดียวกับหน้ากล่องนะฮะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ชิ้นเล็กชิ้นน้อย โอ้ยผมเห็นสติกเกอร์แล้วถอดใจจังเลย มาถุงแรก เฮ้ยโอ้ รายละเอียดดีอยู่นะ เนี่ย ตรงส่วนโบกี้รถไฟเนี่ย เฮ้ย สวยใช้ได้เลยแหละ อันต่อไปน่าจะเป็นฐานนะครับ ดีฮะ มีฐานมาให้เรา เฮ้ย เห็นไหมบางส่วนเขามีลงสีมาให้เลย โอ้สวยว่ะ สวยจริงสวยจริงครับสวยจริง และนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วนของเกราะมังกรนะครับ เป็นออกจะเหลืองๆทองๆหน่อยนะฮะ แล้วก็มีลงสีมาให้อีกเหมือนเดิม บางส่วนเขาก็ลงสีมาให้นะ ลงสีมาให้เยอะเลยแหละ โอ้อันนี้เป็นพวกจอยข้อต่อนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกเกราะมังกรอีกเหมือนกันสีทอง แล้วก็สีทองอีกแผงหนึ่งครับ เห็นไหม โอ้ เฮ้ยมันลงสีมาให้เยอะนะเนี่ยมันไม่ได้ลงสีมาให้น้อยๆนะ พูดง่ายๆดูๆไปเนี่ยเกือบจะทุกแผงเลยเนี่ยจะต้องมีชิ้นส่วนที่ลงสีมาให้เห็นไหมฮะนี่ก็ลงสีมาให้ โอ้แต่งานพลาสติกเนี่ยจากที่ดูเนี่ยเฮ้ยดีใช้ได้เลยนะเนี่ย หมดแล้วมีแค่นี้แหละแผง เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่แค่แผงนะ ผมโอเคเลยล่ะ เอาเป็นว่า เราไปประกอบแล้วมาดูดีกว่าว่าตอนประกอบเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ยมันจะสวยขนาดไหนนี่ขนาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเงี้ยผมยังว่าเฮ้ยมันสวยเลยนะ โอเคเลยแหละ เอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปประกอบกันเลยครับไปประกอบกันเลย ตะแดนแล้วเราก็ต่อเจ้า Black Shinkalion เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยสวยใช้ได้เลยแหละ รายละเอียดดีเลยล่ะ จุดขยับนี่ใช้ได้เลยครับ ขยับได้ หลายจุดมาก เท่ดีเท่ดี โดยรวมเนี่ยสวยเลยนะครับอ้อส่วนการประกอบเนี่ยไม่ยากนะแต่ ชิ้นส่วนเขาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยซะส่วนใหญ่คนมือใหญ่ๆเนี่ยอาจจะประกอบยากหน่อย อ้อมีทริคนิดนึง เวลาติดสติกเกอร์นะครับเวลาเราประกอบไปเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าแปะสติกเกอร์ตรงไหนเขาจะให้เราประกอบจนเสร็จทั้งตัวแล้วเนี่ย ค่อยมาแปะสติกเกอร์ มันจะทำให้เรา ยุ่งยากบางทีบางจุดที่แบบว่าเอาพอประกอบทับไปแล้วต้องมานั่งรื้ออะไรอย่างเงี้ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือนุชประกอบแขนเสร็จก็มานั่งเช็คว่ามีสติกเกอร์แปะตรงไหนจะได้ไม่ยุ่งยากมากนะครับ แล้วก็มีนี่เจ้ามังกร โอ้ใหญ่เชียวล้นเฟรมเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นทั้งเกราะแล้วก็เป็นทั้งอาวุธนะครับนี่เห็นไหมอาวุธ ปลายปีกเนี่ยเขาเป็นชูริเคนนะครับเดี๋ยวถอดมาประกอบกันก็จะเป็นชูริเคนชูริเคนคือดาวกระจายนะฮะ แล้วก็อันนี้ เป็นดาบนะครับแล้วอันนี้ก็ดาบอีก2เล่มซ้ายขวาเห็นไหมเอ่ย แล้วก็เขาก็จะแถมมือที่เอาไว้ถือชูริเคนมาให้ สองข้างเหมือนกันซ้ายขวา แล้วก็มือที่ถืออาวุธสองข้างซ้ายขวาเหมือนกันครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้ ทำออกมาได้ดีเลยครับสวยเลยแหละ ผมก็เพิ่งได้ประกอบเจ้าตัวนี้นะผมว่าตัวต่อไปผมคงได้สั่งมาประกอบอีกแน่ๆเลยล่ะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจัดท่าเท่ๆให้เจ้า Black Shinkalion แล้วมาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Black Shinkalion ตัวนี้ เฮ้ย สวยใช้ได้เลย ผมยกนิ้วให้เลย งานพลาสติกดี detail เยอะ เฮ้ย ไม่ควรพลาดครับ ไม่ควรพลาด เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นเหมือนกันไหม คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับ หรือจะมีคำติชมแนะนำหรืออยากจะบอกว่า พี่แบร์รีวิวของเล่นตรงนี้ที พี่แบร์รีวิวของเล่นตรงนั้นที บอกได้ครับ เดี๋ยวถ้าสามารถเดี๋ยวผมจัดให้ครับ เอาเป็นว่าวันนี้ Hobby Bear ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง Hobby Bear ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับ บ๊ายบาย Hobby Bear